Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
Met in Focus.
สวัสดี Medster นะคะทาง on air แล้วก็สวัสดี Medster ที่ชมอยู่ทางออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ Met in Focus กลับมาอีกแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อภัยร้ายอันตรายของการฉีดสารเติมเต็มนะคะ เลือกมือที่จะใช้ถือเข็มให้สวยพร้อมด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ คนที่จะมาพูดคุยกับเราเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นั่นเองนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง เจ้าของรัศภูมิคลินิกนั่นเองนะคะ ที่วันนี้เนี่ยจะมามอบความรู้แล้วก็ความเข้าใจด้วยเกี่ยวกับการเลือกผู้ที่จะมาฉีดสารเติมเต็มให้กับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ใครอยากรู้คำถามเอ่อใครอยากรู้เอ่อใครมีคำถามนะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถเอ่อทิ้งคำถามไว้ได้เลยผ่านทาง Facebook Live นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณคาร่าสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยนะคะถึงเรื่องราวของการฉีดสารเติมเต็มนะคะ วิธีการเลือก
ครับผม
คุณหมอนะคะ แล้วก็ความอันตรายด้วยนะคะ ซึ่งพูดได้เลยว่าคาสามารถพูดได้ไหมคะว่าเรื่องของการฉีดสารเติมเต็มเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นทุกปีไหมคะคุณหมอ
การฉีดสารเติมเต็มใช่ครับคือความนิยมก็จะขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่ความนิยมมันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนบางทีเนี่ยเราอาจจะ ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกคุณหมอเลือกมือที่จะฉีดเข้าไปเนี่ยยังไงบางทีเนี่ยอาจจะเลือกไม่ถูกไปเจออะไรที่มันผิดพลาดนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณหมอนะคะ
ครับ
อยากจะให้คุณหมอเนี่ยแนะนำนิดนึงนะคะเรื่องของการที่เวลาเจอปัญหาฉีดหน้าไปแล้วเนี่ยมันมัน
ครับ
เกิดเรื่องอันดับแรกเลยเกิดจากยังไงก่อนคะคุณหมอ
คือปกติแล้วเนี่ยครับคือต้องบอกก่อนว่าคำว่าสารเติมเต็มจริงแล้วเป็นคำรวมนะครับ
ค่ะ
สารเติมเต็มคือคำรวมหมายความว่าฉีดเพื่อเติมเต็มนะฮะและปัจจุบันเราก็มาใช้ไม่ใช่แค่เติมเต็มเอาไว้เรื่องของปรับโครงสร้างของใบหน้าด้วยนะครับนี่คือหลักการ
ค่ะ อ่าค่ะ
คราวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกอย่างนี้ฮะความปลอดภัยไม่ปลอดภัยขึ้นอยู่กับปัจจัยสองอย่างเป็นสำคัญหลักๆเลยอันที่หนึ่งก็คือสารเติมเต็มตัวนั้นเป็นของ ที่ถูกต้องหรือไม่
อ่า
กับอันที่สองคือเทคนิคหรืออยู่ที่ตัวของคุณหมอที่ฉีดบนใบหน้าเรา
ค่ะ
มีสองส่วนสำคัญ ถ้าพูดถึงประเด็นแรกคือเรื่องของ สารเติมเต็มหรือ product ที่เอามาใช้ปกติเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นให้เข้าใจง่ายๆก็เป็นสอง สองอันหลักๆแล้วกันนะครับคืออันที่หนึ่งก็คือสารที่ชื่อว่า
ค่ะ
hyaluronic acid
ค่ะ
ที่ผ่านอย.ที่ผ่านการรับรอง
อืม ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือสารที่ ไม่ผ่านการรับรองซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ใช่สาร hyaluronic acid อาจจะเป็นสารอื่นเช่นยกตัวอย่าง silicone oil อะไรพวกนี้หรือว่าสารตัวพวก polyacrylamide polyamide ซึ่งเป็นสารที่ไม่ผ่านการรับรองว่าเอามาฉีดบนใบหน้าเราไม่เหมาะสมจะไม่ได้นะครับก็คือความอันตรายเนี่ยปัจจัยแรกคือสารที่ใช้ถ้าเราใช้สารที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ที่ปลอดภัย มันก็จะย้อนก็คือปลอดภัยในระดับตัวสารที่เราใช้ แต่ถ้าเกิดเราใช้สารที่มันไม่ปลอดภัยเช่นอย่างที่บอกคือ silicone oil หรือว่าพวกสารแปลกปลอมอื่นๆที่ไม่ใช่ เอช เอ หรือไม่ใช่ hyaluronic acid พวกนี้ก็จะเกิดให้เกิดอันตรายในอนาคตข้างหน้าได้บางคนอาจจะดูดีแค่ไม่ไม่นานชั่วคราวก็ยังไม่รู้ว่ามันคือ ความไม่ปลอดภัยแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยพวกนี้มันจะเกิดพังผืดเกิดอาการไหลย้อยทำให้หน้าเราก็จะผิดรูปผิดลักษณะไม่ปกติไปอาจจะมีเบี้ยวหรือว่าดูแล้วผิดธรรมชาติอันนี้คือสารแปลกปลอมที่ไม่ปลอดภัยครับอันนี้คือความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ระยะยาวก็เกิดพังผืดอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นก็จะเกิดอย่างที่ปัญหาที่เราเคยเห็นอย่างใน
ค่ะ
เอ่อตามตามสื่อเนาะ
ค่ะ
ภาพตามสื่อต่างๆอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือคนทั่วๆไปก็แล้วแต่ที่เราเห็นตามสื่อก็จะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ดูแปลกไปดูผิดปกติไปอันนั้นคือเกิดจากการฉีดสารแปลกปลอมประเภทนี้ <coughs> ขณะเดียวกันการฉีดสารแปลกปลอมประเภทนี้เนี่ย ต้องย้อนต้องกลับไปอีกถึงปัจจัยหนึ่งก็คือว่า ปัจจัยหนึ่งนอกจากตัวสารก็คือตัวที่ฝีมือของคุณหมอปัจจัยคือการวิธีเทคนิคการฉีดแพทย์ที่ฉีดจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องรู้วิธีในการฉีดฉีดยังไงให้ไม่เข้าเส้นเลือด
อ
ฉีดยังไงให้มันดูไม่
ื ม
ไม่เป็นก้อนผิดธรรมชาติดังนั้นถึงแม้เราใช้สารที่ถูกต้องผ่านอย.ที่เป็น
ค่ะ
เอช เอ แต่ถ้าเกิดฉีดไม่ดีก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้เหมือนกันปัญหาตามมาก็แบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือ
ค่ะ
ปัญหาที่แบบดูแล้วไม่สวยงามเช่นอาจจะฉีดตื้นไปฉีดผิดชั้นฉีดแล้วเป็นก้อนถึงแม้ใช้สารตัวที่ดีก็ตามหรือฉีดแล้วอันตรายเช่นฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ยอันตรายแน่นอนเพราะว่าอาจจะเกิดทำให้เนื้อเน่าตายหรือเข้าสู่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาก็ตาบอดได้ถ้าเกิดฉีดผิดพลาดเข้าไปในเส้นเลือดดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สารที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ใช้แพทย์ฝีมือที่ดีมีความชำนาญฉีดเทคนิคถูกต้องอันนี้ก็คือจะปลอดภัยแล้วก็ดูสวยงามเป็นธรรมชาติแต่ถ้าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ดีเช่น
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ใช้สารแปลกปลอมที่มันไม่ไม่ผ่านอย.คือพวกที่ไม่ใช่
ค่ะ
เอช เอ นะครับถ้าใช้ เอช เอ เนี่ยแล้วแล้วไปอยู่ในเทคนิคที่ผิดพลาดด้วย ยิ่งไปกันใหญ่อย่างเช่นฉีดสารที่ไม่ใช่ เอช เอ ฉีดซิลิโคนแล้วไปฉีดตื้นมันก็กลายเป็นก้อนแล้วก็ไม่หายเลย
ค่ะ อ๋อ
เพราะถ้าเกิดเป็น เอช เอบางทีเรายังฉีดสลายได้ถึงเอาหมอฉีดพลาดมาอาฉีด
ค่ะ
เอช เอ ให้มันสลายความเป็นก้อนโอเคแล้วค่อยแก้กันใหม่ก็ว่ากันแต่พอมันเป็นสารแปลกปลอมที่เป็นพวกซิลิโคนโพลีเอไมด์พวกนี้มันไม่มีตัวสลายฮะมันก็จะเป็นก้อนแล้วก้อนเลยตลอดชั่วชีวิตนะครับหรือ
อา อุ๊ย เอ๊ย
ถ้าฉีดเข้าเส้นเลือด อันนี้อันตรายมากอย่างที่บอกว่าสารขนาด เอช เอ ถ้าเข้าเส้นเลือดก็เข้าไม่ได้อยู่แล้ว ถึงแม้เป็นสารที่ผ่านอย.แต่ถ้าคุณหมอฉีดไม่ดีไปเข้าเส้นเลือดเนี่ยเข้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้ายิ่งเป็นซิลิโคนพวกนี้ ยิ่งหนักเลยเพราะว่าความรุนแรงของการอักเสบและการอุดตันจะรุนแรงกว่า เอช เอ อีกครับ ดังนั้นความสำคัญก็อย่างที่บอกคือสองปัจจัยหลักๆเลย ต้องใช้ ฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.นะครับเป็น
ค่ะ
เอช เอ
<coughs>
และใช้ ฝีมือแพทย์ที่เหมาะสมเทคนิคที่ดี
ค่ะ
ก็จะออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่แปลกนะฮะดูไม่โป๊ะ แล้วก็ดูแล้วปลอดภัยเป็นธรรมชาติมากๆครับ
คุณหมอคะ แล้วที่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเวลาบางทีเนี่ยฉีดสารเติมเต็มเข้าไปเยอะแล้วเนี่ย มันจะมี terms ของหน้าที่โดนฉีดสารเติมเต็มไปเยอะ เรียกว่า pillow face ใช่ไหมคะ
ครับ Pillow face หรือว่า overfill overfill syndrome พวกนี้
ใช่ไหมคะ อ่า
ก็คือเกิดจากการที่ถึงแม้เราใช้ตัว เอช เอ ที่ดีเมื่อกี้คือปัจจัยที่สองแล้ว อยู่ที่ความความเชี่ยวชาญของแพทย์
ค่ะ ค่ะ
หรือความที่วิเคราะห์หน้าของแพทย์ คือว่าแพทย์จะต้อง คือเมื่อกี้ที่บอกว่าพูดถึง overfill syndrome หรือว่า pillow face ก็คือฉีดแบบ over จนแบบ หรือคนเรียก chipmunk คือเหมือนแบบ
อ่า
แก้มเป็นแบบเป็นพวงหรือเป็นแบบที่มันดูแปลกอะที่เราเห็นตัวอย่างเหมือนดาราฮอลลีวูดก็มีเนาะที่เขาแบบหรือว่าเป็นเซเลบริตี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยที่เขามาให้ดูเนาะก็จะ
ค่ะ เยอะเลยอะเนาะ ค่ะ
เป็นลักษณะแบบนั้นก็คือว่า
pillow face
มันอยู่ที่จริงๆต้องอยู่ที่หมอเป็นสำคัญด้วยเพราะคนไข้บางคนดูตัวเองไม่ออกนะฮะ
อ๋อจริงคุณหมอ
และบางคนเนี่ย ใช่เพราะบางคนเนี่ยแบบเหมือนเขาบางคนก็เสพติดการฉีดจนเกินไปปกติอย่างทุกถ้าเราเจอเคสอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเจอคนไข้มาแล้วก็บอกว่า
อืม
อยากจะฉีดอีกเราก็จะบอกเฮ้ยอย่างนี้มันมันเกินไปแล้วถ้าฉีดมากกว่านี้มันดูแปลกละก็จะนำคนไข้ว่าไม่ฉีดแต่คนไข้เขาอยากฉีดจริงเขาก็ไปที่อื่นแล้วไปฉีดก็มาแล้วกลับมาก็มีปัญหามาอย่างเงี้ยคือ
มันเรียกว่าเหมือนเป็น blindness เนาะที่ว่าเหมือนบางทีเราเขียนคิ้วเยอะไปก็เป็น eyebrow blindness แต่อันนี้ก็คือเป็นสารเติมเต็ม
ชินจัง
<laughs> ใช่สารเติมเต็ม blindness อย่างนี้เนี่ยถ้าเวลาเดินเข้ามาแล้วมันผิดปกติอย่างเงี้ยมันเป็น pillow face แล้วเนี่ยคุณหมอวิธีมีเทคนิคในการแก้ยังไงบ้างคะ
การแก้ไขคือเราต้องดูว่ามันเกินตรงไหนมันผิดธรรมชาติตรงไหนเราก็ต้องเอาส่วนนั้นออกครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ถ้าเป็นสาร เอช เอ เนี่ยมันก็สามารถจะฉีด
สลาย
ฉีดออกได้
อืม
แต่ถ้ามันเป็นซิลิโคนมันฉีดออกไม่ได้
เออต้องทำยังไงคะคุณหมอต้องผ่าเหรอหรือว่าไง
ซิลิโคน ต้องต้องผ่าครับต้องเป็นให้หมอศัลยกรรมผ่าเลาะออกครับแต่ว่าเลาะยังไงก็ไม่หมด
โอ้ยตายแล้ว
เพราะว่าซิลิโคนมันจะปนไปกับ ไขมันของเราเลาะยังไงก็ไม่หมด
อืม
แล้วก็ การที่เลาะเนี่ยบางทีเนี่ยเกิดผลข้างเคียงตามมาคือ ถ้าเกิดเลาะไปแล้วเกิดไปโดนเส้นประสาทปากเบี้ยวตาเบี้ยวอะไรเงี้ยก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ
คือมันน่ากลัวเนาะเรื่องราวของสารเติมเต็มเนี่ยคือคาร่าแบบ พยายามศึกษามานานแล้วเหมือนกันคุณหมอแต่ว่าก็ยังแบบ
ครับ
มัน มันมีเคสที่เราเห็นออกมาในทางที่มันเยอะไปค่อนข้างเยอะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอเอ่อเวเวลาที่เราจะเลือกนะคะแพทย์หรือว่าเลือกคลินิกแต่ละครั้งเนี่ยเราควรคำนึงนึกถึงแบบอะไรบ้างที่เราจะแบบรู้ว่าเราไปที่เนี่ยแล้วเราสวยเราไม่โป๊ะเราไม่ pillow face
คือเลือกหนึ่งต้องเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับเลือกคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญทางด้านนี้โดยตรงเราก็สามารถหาข้อมูลได้นะครับว่าแพทย์ท่านนี้มีความชำนาญทางด้านนี้หรือไม่นะครับเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงของการเกิดอาการอย่างที่เราบอกมาทั้งหมดว่าการฉีดแล้วดูผิดธรรมชาติฉีดแล้วเป็นก้อนหรือฉีดแล้วอันตรายเข้าเส้นเลือด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสำคัญแล้วก็ตัว Product หรือตัวสารเนี่ยก็คือเราสามารถด้วยสิทธิของผู้ป่วยสามารถขอดูกับทางคลินิกได้นะว่ากล่องเป็นยังไงใช่ฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยผ่านอย.ไหม
อื
หรือเดี๋ยวนี้มันก็มีของปลอมก็มีนะครับคือก๊อปปี้เลียนแบบของจริงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังหมายความว่าจริงแล้วเนี่ยของปลอมมันก็เออคือของจริงบางยี่ห้อมันจะมีให้เราสแกน
ม
คิว อาร์ code แล้วก็สแกนเลยขึ้นมาเหมือนกันว่าว่าอยู่เป็นเอ่อเป็นฟิลเลอร์ของได้รับการรับรองถูกต้องจากบริษัทนู่นนี่ที่เขาเป็นเจ้าของจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คุณหมอแล้วอย่างเงี้ยเราเราจะรู้ได้ไหมว่าคือบางทีอ่ะบางที่เขาจัดราคาแบบโหยโปรดีโปรแรงมันก็ล่อตาล่อใจทำให้เราแบบอาจจะหุยไปที่นี่ดีกว่าราคามันไม่แรงเท่าไหร่โดย range ปกติแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณประมาณ
ครับ ครับ ประมาณถ้าเป็นฟิลเลอร์เอาแบบถ้าถูกถูกถูกที่สุดเลยเอางี้ต้องบอกแบ่งเป็นสองเกรดดีกว่าครับเกรดของยุโรปกับเกรดเกาหลี
อ่าค่ะ
กับเกรดจีนมีเกรดยุโรปเกาหลีจีน
อ๋อ ค่ะ
นะก็คือถ้าเป็นยุโรปเนี่ยพูดยี่ห้อได้ไหมหรือไม่ได้พูดยุโรปเอาเป็นเป็นประเทศแล้วกันอย่างเช่น
ประเทศอะค่ะ
อเมริกาฝรั่งเศสเอ่อสวิตเซอร์แลนด์อะไรเอ่อสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ราคาโดยต่ำๆอย่างน้อยๆก็ต้องหมื่นสอง up
อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ
จนกระทั่งไปถึงสามหมื่น
ถ้าสมมติมาในกลุ่มเอ่ออเมริกายุโรปแต่ในราคาหลักพันอันนี้เราต้องสงสัยนิดนึงแล้วปะคะ
ก็ มีความเสี่ยงน่าสงสัยครับว่าอาจจะเจ่อของปลอม
อา
คือบางทีกล่องหรือว่าหลอดอะลอกเลียนของจริงเลย
ค่ะ
แต่ว่าข้างในคือของปลอมอันนี้เคยเจอตัวอย่างคนไข้หิ้วมาให้ดูหลายเคสละฉีดจากที่อื่นมาแล้วเอากล่องมาให้ดูเอาหลอดมาให้ดูสุดท้ายจริงๆข้างในคือของปลอมนี่มีตัวอย่างเยอะฮะ
อ๋อนี่ไง ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดเป็นของเกาหลีของจีนก็อาจจะถูกลงนะฮะก็อาจจะมีตั้งแต่ถูกๆมากๆก็สี่ห้าพัน
เกาหลี ค่ะ อ๋อแต่ก็คือมันก็เป็นอีกเกรดอ๋ออันนี้คือแต่คือเรทที่ถูกต้องอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเกรดเกาหลีจีน ใช่ครับก็เป็นเกรด ใช่ครับคนนี้ก็ต้องดูขึ้นอยู่กับยี่ห้อแต่ก็มีเหมือนกันนะครับว่าเป็นของเกาหลีแต่ก๊อปปี้อ่ะมีของปลอมก็มีนะฮะ
ค่ะ น่ากลัวจังเลยคุณหมอ
ฉะนั้นถ้าเกิดเจอ เจอมีฮะมีเยอะถ้าเจอพันสองพัน สามพันเนี่ยเสี่ยงสูงมากเลยฮะเสี่ยงสูงมากๆว่าจะเป็นของปลอมครับ
อา ค่ะ ดีเลยวันนี้แบบจะได้รู้ไปเลยว่าโอเคถ้าเราไปเห็นเนี่ยเขาบอกจัดโปรแรงเลยเนี่ย สองพัน มาได้เลยสวย
ใช่
อันนี้ต้องศึกษาเพิ่ม
จริงๆอยาก ใช่ต้องศึกษาเพิ่มแล้วก็อยากให้คำนึงอย่างเงี้ยครับว่าหน้าเราอ่ะ มันแพงกว่านั้นนะคือถ้าเราเอาคำเอาคำนึงราคาเป็นที่ตั้งอ่ะ
อื ม ค่ะ
เราจะได้ของไม่ดีซะมากกว่าคือไม่อยากให้คำนึงถึงราคาเป็นที่ตั้งอยากจะให้คำนึงถึง คุณภาพของการฉีดคุณภาพที่เราจะได้รับบนใบหน้าเราเพราะว่าพวกนี้มันรับเข้าสู่ตัวเราอะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราอยากจะคำนึงคุณภาพเป็นสำคัญมากกว่าคำนึงถึงเรื่องราคาครับ
อืม นะคะ ก็สำคัญมากๆเลยก็คือจะต้องดูด้วยไปศึกษาด้วยว่าคุณหมอเนี่ยทำมากี่เคสแล้วมีรูปมียังไงบ้าง แล้วก็ตัวยาที่ใช้หรือว่าเครื่องทำก็สำคัญมากๆนะคะ ความสะอาดคารวะก็ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ สำคัญครับเพราะว่าการทำหัตถการทุกอย่างมันต้องสะอาดต้อง sterile นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดเชื้อโรคเข้าไปมันก็ติดเชื้อได้ครับ
ค่ะ
สำสำคัญจริงๆครับ
เอ่อมีคำถามมานะคะคุณหมอเอ่อมี เอฟ ซี คุณหมอดูอยู่ แล้วก็เอ่อมีคำถามจากคุณวีนัสนะคะบอกว่าถ้าเคยฉีดแล้วมีก้อนตรงใต้ตาอันนี้ต้องแก้ไขยังไงคะ
ส่วนใหญ่ฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนใต้ตามักจะเกิดจากการฉีดตื้น ด้วย product ที่ มีความแข็งพอสมควรแล้วฉีดตื้นก็จะเป็นก้อน ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบางคนยังไม่รู้สึกวันแรกๆ
ค่ะ
แต่พอนานวันไปกล้ามเนื้อมันบีบทำให้ตัวก้อนมันบีบขึ้นมากลายเป็นก้อนเห็นชัดมากเป็นลำใต้ตาอันนี้เจอบ่อยคนไข้ที่ฉีดจากที่อื่นมาให้แก้เยอะมากการการแก้ไขคือต้องฉีดสลายครับ ฉีดสลายแล้วก็ต้องฉีดฟิลเลอร์แก้ไขใหม่ในชั้นที่ถูกต้องครับ
แต่ถ้ามันไม่ใช่สารไฮยาเป็นซิลิโคนที่คุณหมอบอกอันนั้นคือต้องผ่าเหรอคะคุณหมอ
ต้องผ่าลูกเดียว
ลูกเดียวเลย
แล้วก็อาจจะออกไม่หมดแล้วก็ คือต้องบอกว่าบางทีเสี่ยงต่อการผ่าด้วยครับเพราะว่ามันอาจจะโดนเส้นประสาทอย่างที่เราบอก โดยทั่วไปหมอศัลยกรรมที่เขาจะผ่าให้เนี่ยก็มีน้อยคนเพราะว่าเขาไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นเพิ่มเติมครับ
อ๋อ อาดังนั้นแล้วเหมือนเหมือนที่คุณหมอบอกเลยว่าบางทีเราไปเห็นอุ้ยที่เนี่ยจัดโปรแรงแต่ผลที่ตามมาคือเราต้องเสียบางทีอาจจะต้องเสียค่าผ่าเลยด้วยซ้ำ
ไม่คุ้มกัน
แล้วก็นอกจากเสียเงินแล้วเสียเจ็บตัวด้วย
ใช่ครับไม่คุ้มกัน
<laughs> เสียเวลาด้วย
และเสียโฉมด้วยฮะเพราะบางทีมันไม่กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วครับ
อ่าแล้วเสีย อ่า
เสียโฉมเลยฮะ
งั้นคุณหมอคะคุณหมอมีมีมีวิธีแนะนำไหมสำหรับเหมือนแบบใครที่ยังไม่เคยเข้าวงการฉีดสารเติมเต็มแต่ว่าแต่มันมันมันถึงวัยแล้วอ่ะมันต้องเริ่มเนี่ยเราจะเริ่มยังไงคะคุณหมอ
ครับ ก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอันดับแรกเลยก็คืออาจจะต้องเข้ามาปรึกษาแพทย์แต่ว่าก็ต้องเลือก ทั้งสถานที่แล้วก็คุณหมอที่เรา ที่เราตัดสินใจเลือกว่าจะให้ทำมันหน้าเราเนี่ยก็คือต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ ต้องดูเลยนะครับว่า คืออยากจะให้อยากให้คำนึงถึงเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดฟิลเลอร์โดยที่ไม่ใช่เกิดจากการประชาสัมพันธ์เข้าใจใช่ไหม
อ่า
บางคนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกิดจากการประชาสัมพันธ์แต่อยากให้เลือกให้เลือกลองศึกษาข้อมูลจริงๆ
ค่ะ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับที่ด้านด้านการฉีดฟิลเลอร์จริงๆเข้ามาปรึกษาคุณหมอและต้องเข้ามาพูดคุยคือบางทีมีข้อสงสัยซักถามได้คือเป็นการต้องมี
ค่ะ
interactive คือมีการ ถามกันคือบางทีคนไข้ตั้งตั้งโจทย์อย่างหนึ่งคุณหมอแนะนำแบบหนึ่งแล้วทุกอย่างต้องทำความเข้าใจรวมกันจะได้จะได้จะได้ตอบโจทย์ทั้งคุณหมอและคนไข้ครับเพราะบางทีอย่างที่บอกคือคนไข้บางทีดูตัวเองไม่ออกแต่ขณะเดียวขณะเดียวกันความต้องการของไข้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ
แพทย์จะต้องวิเคราะห์
ื
assess ให้ออกว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วก็ทำความเข้าใจคนไข้และเพื่อได้รับผลลัพธ์ออกมาเนี่ยตอบโจทย์ทั้งคุณหมอที่วิเคราะห์และคนไข้ที่คนไข้ต้องการครับ
ม อ่าดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเอ่อวันนี้เนี่ยเมสเตอร์ที่ดูแล้วก็ฟังอยู่อยากจะติดต่ออยากจะเข้าไปคลินิกคุณหมอสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อก็มีช่องทางออนไลน์หลายช่องทางของทางรัศภูมิคลินิกอะครับก็สามารถ search ข้อมูลน่าจะได้ครับ
อืมนะคะก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอรัศภูมิได้เลย
ครับผมได้ครับหรือว่าทีมแพทย์ก็ได้ครับ
ค่ะ อ่านะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงอุทาหรณ์ด้วยเช่นกันนะคะถึงเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณมาเล่าครับสวัสดีครั่บ
สวัสดีคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดสารเติมเต็มเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เป็นแค่ว่าเราไปเจอสารที่เขาปลอมยี่ห้อมาปลอมนู่นนี่นั่นมาหรือเปล่าแพทย์คนที่ฉีดก็สำคัญมากด้วยเช่นกันนะคะหลากหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นหมอที่ทำการรักษาเราตัวยาที่ใช้นะคะหรือเครื่องมือที่ทำการรักษาความสะอาดของสถานที่เครื่องมือที่ใช้แล้วก็แน่นอนนะคะการหาข้อมูลคือต้องหาข้อมูลให้เยอะๆลองไปดูกันหลายๆที่ปรึกษาหมอหลายๆคนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะและที่สำคัญเหมือนที่คุณหมอบอกเลยว่าเราต้องเข้าใจปัญหาแล้วก็ความต้องการของตัวเราเองไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังเจ้าของรัศภูมิคลินิกเลยวันนี้มาให้ความรู้นะคะแล้วก็อุทาหรณ์มากๆเลยเรียกได้ว่าสำคัญมากๆเพราะถ้าพลาดไปเนี่ยนอกจากว่าจะเสียตังค์แล้วเสียโฉมอีกด้วยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะจบไปเรียบร้อยแล้วในช่วงของ MET in Focus นะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับความงามเรื่องราวของอะไรยังไงติดตามได้เลยในช่วง Met Focus Met in Focus นะคะทุกๆวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Met in Focus.